โอ้มะยงชิดสุกแล้วเพื่อนๆว้านู่นข้างบนสุกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาเก็บดีกว่า เดี๋ยวจะเก็บของยายพรไปเปรียบเทียบกับของอภัสรา แปลกเนาะมะยงชิดเหมือนกันของยายพรหวาน ของอภัสราเปรี้ยว เดี๋ยวจะเก็บก่อนเด้อ เก็บมะยงชิดกันดีกว่า โอ้มันยังไม่สุก นี่ได้ลูกหนึ่ง อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ เดี๋ยวหาลูกสุกๆก่อน เก็บได้สองลูก เดี๋ยวจะไปเอาของอภัสราสองลูก มาชิมให้ดู ต่างกันไหม ไม่รู้ล่ะ ปีก่อนๆยายเคยกินแต่ของ ยายพรน่ะ มันหวาน แต่ไปชิมของอภัสรามันเปรี้ยว ยายพรมีรอบต่อไปอีกเยอะอยู่นะ มีรอบต่อไปอยู่ นี่นี่ มาฟังนี่นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าเนาะดู นี่จะออกดอกแล้วนี่ ของอภัสรา ดกมาก ติดเต็มต้นเลย แต่ทำไมมันเปรี้ยววะ ไม่เข้าใจ นี่สุกกว่าอีกนะยายจะเก็บไปสองลูก อันที่สุกๆก่อน แต่ของยายพรจะลูกใหญ่กว่า ชิมเลยสิ ลูกเล็กกับลูกใหญ่
ไข่
ชิมดูสิ โอ้ยแสงมันร้อนดูดิ
จึกในเสง
ชิมอันไหนก่อนโอ้ยชิมอันนี้ก่อนอันไหนก็เปรี้ยวไม่ได้แต่มันเปรี้ยวแล้วมันหวานก็ไม่รู้
อันนั้นเขาเยอะพอนี่
อันใหญ่
อ๋อเสียงไง
นี่เนาะ
อืม อืม อันนี้
ขนาดมันยังไม่สุกดิ เป็นไง
มันจู
ไม่เลย
อืม อืม
มือ ไม่รู้
อืม
มันที่มัน
มาชิปเดซี่เลย ไม่น่ะ เออเราทำจูให้จ้ะ
ชวนดิ เนื้อเยอะ ก็ไม่รู้หรอก แพงจิ๊ด ขนาดมันยังเคี้ยวอยู่ได้ อันนี้ถ้าเก็บไว้สักวันสองวันเนาะ
มือปากกาอยู่
มันกำลังมีลูกใหม่เหมือนของยี่อ้วนเหมือนกันแหละ ก็แปลกว่าทำไมมันเปรี้ยวอะของยี่อ้วน อีหิงแต่คนกีก็ไม่เปรี้ยว
อืม แล้วเกิดปีสายพันธุ์แต่
ได้ก็เมื่อไหร่เนี่ย มันก็เริ่มหวานแล้วเนาะ มันเริ่มหวานแล้วเนาะ หวานมาก
สิเจอก็ออก
มันเริ่มหวานแล้วเนี่ย วันนั้นเปรี้ยวจน เนาะ พอแม่ เปรี้ยวแล้ว
เปียไม่มัว